สวัสดีนะครับ FC พบกับช่องช่างตั้มต่อนะครับ FC ตอนนี้นะครับกำลังลงแผ่นไม้นะครับ FC เพื่อจะดึงไปด้านหลังอีกนะครับ FC เลื่อนไปอีกประมาณอีกไม่ถึง 50 เซนนะครับ ประมาณ 50 เซนนะครับ FC นะครับ ก็ลงอยู่นะครับ FC เอาไม้ตัวนี้ลงแล้วก็ดึงไปอีกนะครับ FC เราจะดึงไปด้านหลังนะครับ
ขึ้นบ้านนี่ขึ้น 10 ล้อได้อีกแล้ว ยังให้ขึ้นอยู่
นี่นะครับ FC การทำงานนะครับ
แล้ว มาเด้อ มาเด้อ
เมื่อคืนนี้ก็ตกอีกนะครับ FC
อ้าว ห้องละ ถืกอีหลีนะ ถืกอีหลีนะไหม
เลื่อนไปด้านนู้นนะครับ ให้มันตรงกับหลุม แล้วก็เลื่อนมาฝั่งนี้นะครับ นี่ระดับของหลุมนะครับ
ใส่ว่า 6 ตันเนี่ยยกได้อยู่วะ 6 ตันน่ะยกได้นะ ใส่ติดว่า 6 ตันเนาะ
ก็ลองแล้วนะครับ ฝั่งนั้นนะครับ
ใส่ล้อหน้าที่เป็น 12 ล้อ
ติดมาเพราะมันเคียงวะ ติดมาให้มันเคียงวะ
เอายกนี่ ใส่บ่ได้ละบาน ถ้ายกมา
ได้ เอาเคียงมาละ
อ๋อ หันหน้ามา
หันหน้ามา มันดึงเข้าเกาะไว้เด้
เกาะมา โลโซ คนส้นหน้าไป
เออ เขาก็เบี่ยงมาทางหน้าไปแล้ว
เครนมาก็เราบอกเอายกคือเก่า เคยเอารถเครนแก่ได้เทื่อหนึ่งแล้ว เครนหกล้อใหญ่น่ะ
ยกยาก
จักตันนะมายกฮะ
บ้านหัก
บ่ได้เอายก เอาหลอกยกคือเก่า
เนาะ
มันบ่มีรถดิ
อันนั้นผู้ใด 8 เมตร ผู้ใดคันน่ะมันยก 12 โลมื้อน่ะ
ย่านเครนมันหัก
10 ตัน บ่ เขาบ่ได้ตัวค้ำหน้าค้ำหลังได้ ตัวยันมันได้ตัวยันหน้ายันหลังอีกได้
โอ้ย รถตัวเครนมา มันอันนั้น มันหนัก เครนมันก็พอแล้ว เพิ่ม
เอาเครนไงล่ะ
น้ำหนักมันขึ้นอีก เวลาเฮาเข้าทางเลยที่มันเข้ายาก
มันมี 3 ตัน
3 ตัน 6 ตัน
5 ตัน 6 ตัน
เอาเครน 12 ตัน
อันนี้ถ้ามีเครนแล้วเฮ็ดหูหิ้วดีๆ เนาะ
ว่ามีเครนเชื่อมเหล็กยาว 6 เมตรเลย ขึ้นเลย
หิ้วเลย แล้วก็เฮ็ด แล้วเอาสเตย์ แล้วก็มีสเตย์
ใส่คานแบบนี้ยาวๆ ใส่สองคานเลยว่า เราเกาะ เกาะ
หิ้วยก โอ้ย เข้าเดียวอยู่นะ ทำแบบนี้ก็จะช้าหน่อยนะครับ FC ไม่เหมือนเราเอาวันเครนใหญ่ยกนะครับ FC ช้านะครับ อันนี้ก็จะลดต้นทุนลงเยอะนะครับ FC
โอ้ ลองเหยียบไปแม่ กล้าย่อง
มันที่เรายกเป็นเครน 10 ตันนะครับ รถก็ยาวนะครับ รถก็ประมาณ 8 เมตรนะครับ ส่วนตัวนี้น่าจะ 6 เมตรนะครับ ตัวนี้ 6 เมตรนะครับ ไม่มีเครนติดนะครับ นี่นะครับ การทำแบบนี้ก็จะมีรอยนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีรอยของโซ่นะครับ ก็ตัวนี้ก็ประหยัดต้นทุนนะครับ ใช้แรงงานก็จะเยอะนะครับ ก็จะหลายวันครับ FC หลายวันนี้นะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็ได้เลื่อนมานิดนึงนะครับ FC ให้มันตรงหลุมตรงนี้นะครับ ตรงเสาตรงนี้นะครับ ดึงให้มันตรงหลุมตรงนี้แล้วก็ดึงไปฝั่งนู้นอีกนะครับ นี่นะครับ FC มาดูการทำงานนะครับ ของทีมช่างนะครับ ที่มาส่งบ้านน็อกดาวน์ของแม่ออฟนะครับ นี่นะครับ FC มาดูกันนะครับ เป็นยังไงนะครับ เขาจะทำแบบไหนนะครับ FC ส่วนด้านนั้นก็เอาไม้รองแล้วนะครับ เพื่อจะดึงมาให้ไหลมานะครับ ตรงกับปากหลุมตรงนี้นะครับ แต่ละเสานะครับ ให้เท่ากันหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ FC น่าจะหลายวันอยู่นะครับ <coughs> ถ้าทำแบบนี้ก็จะยุ่งยากกว่าเครนนะครับ FC ถ้าเครนมาหิ้วลงมันจะง่ายกว่านะครับ FC ตรงปากหลุมเลยนะครับ ถ้าจ้างเครนมาทีเดียวเลยก็จะคุ้มกว่านะครับ FC อันนี้ก็ถ้าลูกน้องแปดคนก็หมดไปเยอะนะครับ มี 3 วันน่าจะไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ การทำงานนะครับ FC ก็จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามีตมมีโคลนนะครับ ฝนตกทั้งวันแล้วก็ทั้งคืน ก็งานก็ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ ฝนตก เหลืออีกนิดเดียวนะครับ <coughs> วันนี้ก็น่าจะได้ใส่เสาอยู่นะครับ เสาปูนนะครับ เป็นเสาปูนนะครับ หลุม เหลืออีกนิดนึงนะครับ เลื่อนมาอีกนะครับ ตรงกับปากหลุมนะครับ ก็เทลีนมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เทลีนเรียบร้อย ยกแล้วนะครับ FC นี่ก็น่าจะเป็นทางขึ้นนะครับ บันไดนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็มีการติดกระจกด้วยนะครับ ทาสีด้วยนะครับ
ตา ตา มันอยู่คานี่ ตา เอาลงก่อน
ทาสีด้านใน เก็บด้านในนะครับ เรียบร้อย ทาสีพื้นนะครับ FC เคลือบนะครับ สีไม้นะครับ
ยก ยก มายกดิ ห้องหัวมันขึ้นมา
ทั้งฝนตกทั้งมดแดงไฟเนาะ <laughs> โอ้ย หลายอย่างพี่น้อง
ไฟแดงๆ กัดเจ็บตอนนั้น
โอ้ย เจ็บบ่ต้องห่วงละนั่นนะ
มากกว่าแล้วนี่ ดินแบบนี้มดแดง
ฝนตกห้ำเพิ่นพร้อมดี
เจ็บมากดีกว่าครับ
หมดออกมาแต่หูเลยบัดนี้ นี่นะครับ ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ช่องช่างตั้ม กกอกนะครับ